ตอนการเดินทางของแสง
อยู่ไหนนะ อืม
Victor Victor ไปเล่นซ่อนหากันไหม
งั้นก็ชวนด็อกเตอร์คิดเล่นด้วยสิ
ไปสิไป
ไป
หาด็อกเตอร์เจอไหมครับ
ด็อกเตอร์
อยู่ไหนคะ
อยู่ไหน
ด็อกเตอร์อยู่ทางนี้
ด็อกเตอร์มา
ด็อกเตอร์อยู่ทางนี้ครับ
ด็อกเตอร์อยู่ไหน
อ่ายังไม่ใช่ยังไม่ใช่ด็อกเตอร์อยู่ทางนี้ครับ ยังผิดอยู่ด็อกเตอร์อยู่ตรงนี้ครับ เอ๊ ใช่เหรอใช่เหรอด็อกเตอร์อยู่ตรงนี้ครับ
ด็อกเตอร์อยู่ไหมคะด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
ใช่เหรอครับ
ใช่
ใช่คะอยู่ไหนคะ
อยู่ไหน
อืมหรือว่าด็อกเตอร์จะอยู่ตรงนี้ครับ ก็ยังไม่ใช่หรือว่าจะเป็น ด็อกเตอร์อยู่นี่ยังไงล่ะครับเด็ก
ด็อกเตอร์หาตั้งนานอ่ะ
โอ้หาน้องนานเจอด็อกเตอร์
ๆหายากไหมครับ
โอ้ย
ยากสิคะ
ยาก
ก็ต้องยากอยู่แล้วสิครับเพราะว่าด็อกเตอร์นะตั้งใจแกล้งเด็กๆจะให้หาด็อกเตอร์เจอง่ายๆได้ยังไงล่ะ
โอ้ยด็อกเตอร์
โอ้ ยด็อกเตอร์
อืม
ใจร้ายอ่ะ
ว่าแต่เมื่อกี้เด็กๆเห็นวิ่งตามแสงของด็อกเตอร์มาแล้วเด็กๆสังเกตเห็นไหมครับว่าแสงของด็อกเตอร์มันมีลักษณะยังไงและมันมีความแตกต่างกันยังไงครับ
ขนาดสีสันที่ต่างกันนะคะเป็นบางทีก็เป็นวงกลมบางทีก็เป็นวงรีอะค่ะ
อืม
แล้วก็สีสันต่างกันมีสีส้มกับสีขาวครับ
อืมแล้วเกิลกับ Victor สังเกตเห็นไหมครับว่าแสงมันมีลักษณะยังไงครับเป็นกลมๆวงรีเส้นๆแบน
เป็นวงรี
วงรีบางทีก็วงรีบางทีก็วงกลมอะ
เส้นๆแบนๆ แบนๆนะ
ๆอืมตกลงวงรีหรือวงกลมเหรอครับ
วงรี
วงรีค่ะ
อืมตกลงมันเป็นวงกลมวงรีชัวร์ๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มั่นใจขนาดนั้นเหรอ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เอาเป็นว่าถ้ามั่นใจขนาดนี้เราไปทดลองดูดีกว่าไหมครับตกลงแสงมันเป็นวงกลมหรือวงรี
เอ๊ะ ค่ะ
และอย่างที่เด็กๆมั่นใจดีไหม
โอเคครับ
ดีค่ะ
ไปหาคำตอบกันดีกว่าครับ
ไปเลยครับไปเลย
ต้นตอความคิดวันนี้เด็กๆคิดว่าแสงมีลักษณะอย่างไร ด็อกเตอร์มีการทดลองมาให้ Victor และเกิลได้สนุกกันอีกแล้วค่ะ แต่จะทดลองยังไงนั้น กลับไปดูที่ห้องทดลองของด็อกเตอร์กันดีกว่าค่ะ อุปกรณ์สำหรับการทดลองนี้ก็ได้แก่ แผ่นกระดาษแข็งเจาะรูตรงกลางสามแผ่น แล้วก็เทียนไขหนึ่งเล่มค่ะ
โดยการทดลองในวันนี้นะครับด็อกเตอร์ก็จะเป็นคนจุดเปลวเทียนไขนะครับแล้วก็วางไว้ที่ฝั่งนี้แล้วก็ด็อกเตอร์จะให้เด็กๆนะครับลองมองลอดผ่านรูกระดาษทีละหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็จะเพิ่มแผ่นเข้าไปเรื่อยๆโดยเด็กๆต้องมองให้เห็นเปลวเทียนไขอีกฝั่งหนึ่งนะครับเข้าใจแล้วหรือยังครับ
ครับ
ถ้างั้นเริ่มจากกระดาษแผ่นที่หนึ่งก่อนครับอ่าตั้งไว้ริมโต๊ะฝั่งนี้เลย แล้วเดี๋ยวด็อกเตอร์จะทำการจุดเทียนไขนะครับแล้ววางไว้ฝั่งนี้นะ
เห็น
เห็นไหมครับ
เต็มเทียนเลย เต็มเทียนเลยครับ
แล้วไหนเกิลลองมองบ้างสิครับว่าเห็นหรือเปล่า
เห็นทั้งเทียนเลยค่ะ
โอเคถ้างั้น Victor เป็นคนเลื่อนกระดาษนะครับเกิลมองเอาไว้นะเอามือไขว้หลังเอาไว้ ห้ามจับ
ยัง
อ่า
ซ้าย
ซ้ายขยับไปทางซ้าย
ซ้าย
อืม
ซ้าย ขวา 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 ซ้าย ซ้าย
เห็นไหมครับกล้ายัง กล้ายังลองเล็งดูอ่าเร็ว
ซ้ายนิด
ซ้ายนิด
ซ้าย
ซ้ายไม่ใช่ขวา อ่าเอามือเอามือไขว้หลังไว้
ซ้าย
อ่าซ้าย
ซ้าย
ซ้ายไม่ใช่ขวานี่ขวาแล้วนี่จะเจอไหมเนี่ย
อ้าว เข้าใจกันคนละทิศคนละทางแบบนี้ จะทดลองสำเร็จไหมคะน้องเกิ้ลน้อง Victor
ด่านที่สามนะด็อกเตอร์ก็จะเอากระดาษแผ่นที่สามเนี่ยมาคั่น
ค่ะ
และเด็กๆต้องร่วมกันสามัคคีกันนะครับในการที่ทำยังไงก็ได้ให้มองผ่านรูทั้งสามให้เห็นเปลวเทียนใครจะเป็นคน ขยับนะครับตัวกระดาษนี้
โอเคผมขยับดีกว่า
โอเค
อันนี้คือซ้ายอันนี้ขวา
โอเค
ซ้าย ขวา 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 ขวา
ด็อกเตอร์ว่าไม่ได้แล้วล่ะต้องซ้ายแล้วล่ะดูแล้วเนี่ยด็อกเตอร์ใบ้ให้มันต้องซ้ายอีกนิดนึง
ซ้าย
อ่า เดี๋ยวเตอร์ไปช่วยดูนะ
ให้ดรสองนะ
ผมเห็นรูตรงนั้นแล้วครับด็อกเตอร์เห็นไหมครับผมเห็นรู รูรูสามรูครับ
ด็อกเตอร์ไม่เห็นรูที่สามเลยครับ อ๋อด็อกเตอร์เห็นแล้วครับเห็นเปลวเทียนแล้วครับ
โอเคไหมครับ
โอเคมากเลยครับ
จริงเหรอคะ ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
อืมลองดูสิ
เห็นเป็นเปลวไฟเลยค่ะ
อืมไหน Victor ลองไปดูสิครับว่าเห็นไหมเห็นไหมครับ
เห็นครับ
อืม แล้วมาครับเด็กๆครับการทดลองนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วและเด็กรู้ไหมครับว่าทำไมเราถึงมองเห็นเปลวเทียนผ่านกระดาษ
ก็เพราะมันเป็นรูไงครับ
สามแผ่น เพราะมันเป็นรูถูกต้องครับ
เพราะว่าทำรูให้ขยับให้มันตรงกันมันถึงเห็นค่ะ
ใช่ครับผมขยับรูให้มันตรงกันเราถึงมองเห็นเปลวเทียนนะครับถึงแม้ว่าระยะมันจะยาวเท่าโต๊ะหนึ่งตัวนี้ก็ตามแล้วการทดลองนี้ทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรล่ะครับ
เราก็ได้เรียนรู้ว่าแสงเดินทางเป็นเส้นตรงเพราะว่าเป็นรูถ้าเกิด
ใช่
แสงแสงไม่เดินทางเป็นเส้นตรง
มันก็จะมองไม่เห็น
ต่อต่อให้รูตรงเราก็ไม่สามารถ
อืม
มองเห็นได้
เห็นเปลวไฟได้
ใช่แล้วครับการทดลองนี้นะครับทำให้เรารู้ว่าเมื่อเรานะครับผมทำการตั้งนะครับตำแหน่งของรูกระดาษให้เป็นแนวในเส้นตรงเดียวกันมันก็จะทำให้เรานะครับเห็นเปลวเทียนไขนั่นเองครับผมแต่ถ้าเรานะครับ ขยับนะครับผมทำให้รูของกระดาษทั้งสามแผ่นนี้มันเหลื่อมกันมันก็จะทำให้เราไม่เห็นอะไรครับ
ไม่ตรงกันเลย
ไม่เห็นเปลวเทียนนั่นเองครับผมนั่นก็ทำให้เราได้รู้ว่าแสงเนี่ยเดินทางเป็นเส้นตรงนั่นเอง
ไม่เห็นเปลวเทียน
จากการทดลองด้วยความร่วมมือกันของ Victor และเกิลก็ได้ข้อสรุปว่า แสงเดินทางเป็นเส้นตรง เพราะเรามองเห็นแสงจากเปลวเทียนได้ เมื่อจัดให้รูบนกระดาษทั้งสามแผ่นอยู่แนวเดียวกัน แต่ถ้าเราขยับแผ่นอื่นๆ โดยที่รูบนกระดาษทั้งสามแผ่นไม่ตรงกัน เราจะไม่เห็นเปลวเทียนนั่นเองค่ะ
นอกจากแสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงแล้วนะครับเด็กๆแสงก็ยังเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดนะครับทุกทิศทุกทางเลยครับอืมแหล่งกำเนิดแสง ในการทดลองของเรานะครับแหล่งกำเนิดแสงมันคืออะไรครับ
เทียนค่ะ
ใช่ครับนั่นคือแสงจากเปลวเทียนนั่นเอง แล้วเด็กๆคิดว่าแหล่งกำเนิดแสงจากเปลวเทียนมันเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่อะไรครับ รู้ไหมครับ เขา
ต้องใช้ไฟแช็กจุดค่ะ
อ่าถูกต้องครับผมเราต้องใช้ไฟแช็กจุดนั่นก็แปลว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เรียกว่าแสงประดิษฐ์หรือว่าแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง
ให้เราเห็น
นักวิทยาศาสตร์คนแรกที่ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าต้นแบบให้เราได้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้คือ ทอมัส เอลวา เอดิสัน นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันค่ะ โดยหลอดไฟที่เขาประดิษฐ์ขึ้นนั้นเป็นหลอดไฟฟ้าแบบมีไส้ เมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวด จะร้อนจนเปล่งแสงออกมานั่นเอง
และเด็กๆลองนึกดูสิครับว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นมันมีอะไรบ้างครับ
หลอดไฟครับอย่างแรกเลยฮะต้องมี
หลอดไฟมีอะไรอีกครับ
มีโคมไฟค่ะ
โคมไฟมีอะไรอีกครับ
รถไฟ
รถไฟรถไฟใช่เหรอ
<laughs> รถไฟ ไฟไฟไฟข้างหน้ามันพวกพวกรถยนต์ก็มี
อ๋อไฟข้างหน้าจากรถไฟ อืม
รถยนต์
ไฟฉายค่ะ
ไฟฉายมีอะไรอีกครับ โทรทัศน์ได้ไหม
ได้ค่ะโทรทัศน์
ไฟ
โทรทัศน์
ก็ให้แสง
ก็มีแสงได้ใช่ไหมครับแล้วมีอะไรอีกครับ
โทรทัศน์ได้
โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์
โอ้โห
ได้หมดเลย
เฮ้ยหิ่งห้อยล่ะได้ไหม
ได้อะได้
หิ่งห้อย
มนุษย์สร้างขึ้นเหรอ
เอา
ไม่ได้ค่ะ
หิ่งห้อย
เอ้ยไม่ได้
หิ่งห้อย
เอ้ยตกลงได้เปล่ามนุษย์สร้างขึ้น
เอ้ยไม่ได้
อ่า
เออไปได้
ทั้งหมดที่เด็กๆบอกมานะครับก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น
ครับ
ถ้ามีที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ต้องมีแหล่งกำเนิดแสงที่
ธรรมชาติสร้างขึ้น
ใช่ครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
หิ่งห้อย หิ่งห้อย
แล้วแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินี้ได้แก่อะไรบ้างครับ
ดวงอาทิตย์
พระอาทิตย์ค่ะ
ดวงอาทิตย์พระอาทิตย์
หิ่งห้อยค่ะ
และนอกจากนี้มีอะไรอีกครับ
หลายอย่างเลยครับนึกไม่ออก
หลายอย่างเลยใช่ไหมครับ
ด็อกเตอร์ครับแล้วทำไมบางทีเราก็มองเห็นลำแสงบางทีเราก็มองไม่เห็นนะครับเพราะอะไรเหรอครับ
อืมนึกไม่ออกยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
เออเหมือนโทรศัพท์ถ้าเราปิดเครื่องทำไมเราไม่เห็นอะไรแบบนี้
อ๋อที่ออกเหมือนกับเป็นแสงที่มันออกมาใช่ไหมครับ
ใช่เป็นแสงที่มันออก
เหมือนกับพวกแบทแมนป่ะครับ ที่มันฉายลำแสงออกไปยังท้องฟ้าใช่ไหมครับผม
<laughs> ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ที่เป็นแบบนั้นนะครับก็เพราะว่าเวลาที่เราเห็นลำแสงนะครับที่เป็นลำหรือว่าเป็นกลมๆนะครับก็เป็นเพราะว่าแสงไปกระทบกับฝุ่นละอองต่างๆและสะท้อนเข้ามาหาตาเรานั่นเองครับ
เหมือนเลเซอร์หรือเปล่าครับที่ที่ที่ถ้าเกิดเราส่องแล้วถ้าเกิดไม่มีฝุ่น
ยิงออกไปตรง
เราเราเราก็จะไม่เห็นตัวตัวที่ยิงออกไปตรงๆแต่ถ้าเกิดที่ที่ที่นั้นมีฝุ่นเยอะๆหรือว่า
ๆอืม
จะจะจะเป็นแบบมีฝุ่นเยอะเยอะมากเวลาเราเปิดเราก็จะเห็นการเดินทางของเลเซอร์นั่นเอง
ใช่ครับถูกต้องครับแล้วเด็กๆลองคิดดูสิครับว่าถ้าโลกใบนี้ของเราไม่มีแสงสว่างแล้วสิ่งมีชีวิตจะดำรงชีวิตอยู่ได้หรือเปล่า แล้วถ้าดำรงชีวิตอยู่ได้สิ่งมีชีวิตนั้นได้แก่อะไรบ้างอะครับ
อยู่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดแสงแสงจากดวงอาทิตย์หมดหรือถูกทำลายไป
มันมืดไป
ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะตายซะหน่อย
เราไม่ตายเหรอครับ
ไม่ตายครับ
อืม
แค่มีแต่กลางคืน
แค่มีแต่กลางคืนทั้งนั้น
ใช่
หนูว่าเราน่าจะตายนะคะ เพราะความอาเพราะดวงอาทิตย์มันให้ความอบอุ่นเราอะค่ะ ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ให้ความอบอุ่นเรา มันก็จะแข็งตายค่ะ
อืมเราก็จะแข็งตายใช่ไหมครับแล้วนอกจากสิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์ล่ะครับสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลกใบนี้มีอีกไหมครับ
สิงโตเสือ
ค่ะ
อ่าก็คือเหล่าสัตว์ต่างๆแล้วมีอะไร
โอ้เยอะเลย
ช้างม้าวัวหลายอย่าง
ครับ นอกจากสัตว์แล้วยังมีอะไรครับ สีเขียวๆอ่ะ
ต้นไม้ฮะ
อ่านั่นคือพืชนั่นเอง
ไม้ค่ะ
สัตว์กับพืชถ้าไม่มีแสงสว่างบนโลกใบนี้สัตว์กับพืชจะดำรงชีวิตอยู่ได้ไหมครับ
พืชแล้วก็คน
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
เพราะ
อาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้เนี่ย
เพราะ แสงอาทิตย์ใช้พืชใช้แสงอาทิตย์ในการเจริญเติบโตค่ะ
ใช่
อืมแล้ว Victor ล่ะครับคิดว่าน่าจะได้ใช่ไหม
สามารถคนเนี่ยสามารถอยู่ได้แต่สัตว์สัตว์กับพืชไม่น่าอยู่ได้อะ
หนูว่าไม่สามารถอยู่อยู่ได้ทั้งสองเลย
สัตว์กับพืชไม่น่าอยู่ได้
เพราะว่ามันจะหนาวตายอะค่ะ
มันจะหนาวตายหมดเลย
แล้วทำไมถ้าเกิดพืชพืชอยู่ไม่ได้ทำไมเราไม่เอาไฟฉายเยอะๆมาส่อง
อืม
ก็ไม่มีไฟไง
ก็ไฟฉายไง
ก็โลกนี้ไม่มี ก็ไม่มีแสงสว่างอะไรเลยไง
เออแล้วก็มีไฟฉายแล้วเราก็เอามาส่องเยอะๆ
ก็บอกว่าโลกนี้ไม่มีแสงสว่างอะไรเลย
อืม ยอมไหม
มันทำมาจากถ่านอะผิดตรงไหนอะ
มันทำมาจากถ่านมันไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิด
ยอมเปล่า
ไม่ยอมค่ะ
ยอม ต้องยอม
ตกลงเราดำรงชีวิตอยู่ได้ไหมสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ย
อยู่ได้ฮะ
ไม่ได้ค่ะ
อยู่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะ
อยู่ได้ครับ
ตกลงอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อยู่ได้ครับ
เอาละสิ ความคิดของเกิ้ลกับ Victor ไม่ตรงกันซะแล้ว เรามาทบทวนคำตอบของเกิ้ลกับ Victor กันอีกทีนะคะ Victor ตอบว่าได้ ส่วนเกิ้ลตอบว่าไม่ได้ แล้วเด็กๆที่ชมอยู่ล่ะคะ คิดว่าถ้าโลกนี้ไม่มีแสงสว่าง สิ่งมีชีวิตจะดำรงชีวิตอยู่ได้ไหม
สรุปแล้วนะครับแสงเนี่ยถือเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานพื้นฐานนะครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น
แสดงว่าอยู่ไม่ได้
แสงจากดวงอาทิตย์นะครับถือว่าเป็นพลังงานที่สำคัญมากต่อสิ่งมีชีวิตนะให้สิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับดวงอาทิตย์เนี่ย
หิ่งห้อย
มีความสำคัญยังไงบ้างล่ะครับ
ให้ความอบอุ่นเราแล้วก็
ใช้ในการเจริญเติบโตของพืชค่ะ
ก็เอาเป็นว่าแสงจากดวงอาทิตย์นะครับมีความสำคัญเนาะต่อโลกใบนี้แล้วก็สิ่งมีชีวิตอย่างมากเลยนะครับเพราะแสงทำให้เรานะครับสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้และยังทำให้พืชนะครับสามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเองด้วย
แสงที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันมีแหล่งกำเนิดที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งทุกสิ่งที่สามารถส่องแสงได้เราจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดแสงค่ะ ซึ่งเราสามารถจำแนกได้เป็นสองประเภท คือแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติ และสองแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
แล้วแสงจากดวงอาทิตย์มีวันหมดบ้างหรือเปล่าครับด็อกเตอร์
นั่นสิคะ
อืม
เพราะตอนที่หนูเคยเรียนเรื่องระบบสุริยะมาค่ะ ดวงอาทิตย์ก็มีแสงสว่างอยู่ตลอดเวลาเลยนี่นา
แสงจากดวงอาทิตย์นะครับเด็กๆไม่มีวันหมดหรอกครับนอกจากว่าดวงอาทิตย์เนี่ยจะระเบิดแล้วก็สูญสลายไปนั่นเองครับ
โอ้
ช่วงคิดต่อยอด แสงนอกจากจะให้ความสว่างและความอบอุ่นแก่สิ่งมีชีวิตบนโลกแล้ว ปัจจุบันเรายังนำพลังของแสงมาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ เราเรียกว่าเซลล์สุริยะ เซลล์แสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์ ซึ่งพลังงานไฟฟ้าที่ได้ เราก็จะสามารถแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นๆได้ตามต้องการ โดยจะได้กระแสไฟฟ้ามากหรือน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบเซลล์ ถ้าความเข้มของแสงอาทิตย์มาก เซลล์สุริยะก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากค่ะ
เอาละครับเด็กๆจากที่เราทำการทดลองแล้วนะครับเมื่อเราเลื่อนกระดาษนะครับให้รูมันเหลื่อมกันหรือไม่ตรงกันมันจะทำให้เรามองเห็นเปลวเทียนไหมครับ
ไม่นะคะ
ไม่เห็นใช่ไหมครับเป็นอีกหนึ่งความรู้เกี่ยวกับเรื่องแสงนะครับการที่กระดาษเลื่อนและไม่ตรงกันนะครับทำให้เราเนี่ยไม่เห็นแสงจากเปลวเทียนเขาเรียกกระดาษว่าตัวกลางของแสงนั่นเองครับ
มองไม่เห็น โอ้
ว่าแต่เด็กๆอยากรู้จักเกี่ยวกับตัวกลางของแสงไหมครับ
อยาก
อยากค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นว่าด็อกเตอร์จะให้เด็กๆนะไปหาสิ่งของที่อยู่ในห้องแลบคิดมาคนละสามชิ้นดีไหมครับ
ดีค่ะ
อะไรก็ได้เลยนะพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
คนละกี่ชิ้น
สามชิ้นค่ะ
สามชิ้น
สามชิ้นถ้าพร้อมแล้วก็ไปหาแล้วมาเจอกันตรงนี้นะครับเด็กๆ
ครับ
ค่ะ
ให้เวลาห้านาทีนะครับ
ครับ
ด็อกเตอร์ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
อ้าวหาของเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไหนใครเอาอะไรมาบ้างครับ
ผ้าแผ่นพลาสติกแล้วก็แผ่นไม้
อืม ผ้าอันนี้เป็นผ้าอะไรครับเนี่ยอ๋อเป็นผ้าขาวบางใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นผ้าขาวบาง
Victor ผ่านไปแล้วไหนของเกิลบ้างครับ
ของหนูเป็นแก้วกระดาษค่ะ
แก้วกระดาษเหรอไหนเป็นรูปทรงแก้วอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้อะค่ะ
อ่ามันคือกระดาษแก้ว แล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีกระดาษสีค่ะ
มีกระดาษ ชมพู
มีกระดาษสีชมพูนะแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็แผ่นแผ่นพลาสติก
แผ่นพลาสติกค่ะ
แผ่นพลาสติกนะครับผมโดยที่ที่ดรนะครับให้เด็กไปหาสิ่งของในห้องแลบคิดมาทั้งหมดสามอย่างนะครับได้แก่พวกนี้ที่เด็กหามาใช่ไหมครับด็อกเตอร์จะให้เด็กๆทำการทดลองครับโดยที่ด็อกเตอร์นะครับจะนำแต่ละอย่างที่เด็กๆเนี่ยนำมานำมากั้น โดยที่ด็อกเตอร์จะจุดไฟจากเปลวเทียนนี้
แล้วเราจะต้องดูว่ามันเห็นหรือเปล่าเหรอครับ
ใช่ไหมคะ
อืมถูกต้องครับอืมเดี๋ยวด็อกเตอร์ขอจุดเปลวเทียนก่อนนะ เริ่มจากนี่ครับผมเป็นแผ่นพลาสติกใสครับมองเห็นไหมครับ
ชัดมากเลยครับ
เห็นค่ะชัดมากเลยค่ะ
สุดๆเลย
ไม่เล็งหน่อยเหรอเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นครับเล็งทำไมล่ะครับ
เห็นชัดมากเลยเหรอ
มันเหมือนเห็นแบบไม่ต้องใส่ใช้อะไรเลยค่ะ
ชัดมาก
ต่อไปเป็นอะไรครับ
ผ้าขาวบางค่ะ
ค่ะ
ผ้าขาวบางลองดูสิครับเด็กๆ
เห็นค่ะ
เห็นอ่ะ
แต่
มันมัวมัวนิดนึงแต่ก็เห็น
มองมาไม่เหมือนเดิมอะค่ะอันนี้มันเห็นแต่เห็นไม่ชัดค่ะ
แต่ก็เห็นอยู่
เห็นแต่เห็นไม่ชัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
มันมีลักษณะเป็นยังไงครับไฟ
ไฟมันก็เหมือนเดิมค่ะแต่มันลักษณะมวลมัว
อ่า เหมือนเหมือนเดิมแต่ว่ามันมัวมัวนิดนึง
มันมัวมัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
จ้ะแล้วก็แผ่น
กระดาษไม้
ไหนลอง
ไม้
ค่ะ
กระดาษไม้ เด็กๆว่ากระดาษไม้จะเป็นยังไงครับ
เออมองเห็นน่า
น่า
มอง
จะมอง
จะมองไม่เห็นนะคะ
เห็นใช่ไหม
อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นแผ่นไม้
มันหนาแล้วก็มันเป็นสีน้ำตาลด้วย
อืม Victor ว่ามองเห็น เกินว่ามองไม่เห็น
ไม่ผมว่ามองไม่เห็นเพราะมันหนาด้วย
สรุป มองไม่เห็นเหรอครับอ่ะงั้นเรามาทำการทดลองดูนะ
ค่ะ
แผ่นไม้ครับ
มองไม่เห็นเลยครับปิดหมดเลยฮะ
มองไม่เห็นเลยค่ะ มองไม่เห็น
ปิดหมด
ตกลงมอง
เห็นแต่สี
เลย
เห็นหรือมองไม่เห็นครับ
น้ำตาลนะคะ
ปิดหมดเลยฮะ
ต่อไปคือนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
กระดาษแก้วค่ะ
<laughs> กระดาษแก้ว ลองดูนะครับว่ามองเห็นหรือเปล่า
โอ้มองเห็นครับแต่มันจะเหลืองเหลืองนิดนึง
มองเห็นค่ะ แต่ภาพเหมือน background ข้างหลังอะค่ะ มันจะเป็นเหลืองๆค่ะ เพราะว่ากระดาษมันเป็นแผ่นสีเหลืองค่ะ
อืมแล้วมองเห็นเปลวเทียนชัดไหมครับ
เป็นเปลวเทียนมันก็ชัดเหมือนเดิมค่ะ
ชัดครับ
ชัดแจ๋วเลยเหรอครับ
ชัดแจ๋วเลยค่ะ
และสุดท้ายครับ
แล้วก็มีกระดาษ
กระดาษสีค่ะ
กระดาษ
เป็นสีชมพู
ไม่น่ามองเห็นนะ
เด็กๆคิดว่ากระดาษอันนี้เป็นยังไงครับ
ไม่น่ามองเห็น
น่าจะมองไม่เห็นค่ะ เพราะว่ามันเป็นสีชมพูแล้วกระดาษมันก็น่าจะหนาค่ะ
น่าจะมองไม่เห็นทางนั้นลองดูครับ
ค่ะ
ปึ๊บโอ้โห
เห็นแต่สีชมพูค่ะ
โอ้เห็นเป็นสีชมพู
ไม่เห็นเลย
ด็อกเตอร์ถามว่าเห็นเปลวเทียนหรือเปล่า เห็นไหมครับ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นค่ะ
ที่ด็อกเตอร์ให้ทำการทดลองเนี่ย เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
เกี่ยวกับ
ว่าถ้าเกิดของหนาไปแต่ถ้าเราเอามากั้นเราจะไม่สามารถมองผ่านได้
ถ้ามันหนาเกินไปไอ้พวกเนี้ยครับเด็กๆคิดว่ามันเรียกว่าอะไรล่ะครับ ที่เราเอามากั้นพวกนี้ครับ
เรียกว่า
เป็น จุดกลางหรือเปล่ามันมันเหมือนเป็นจุดกลางอะไรสักอย่าง
จุดกลาง
จุดกลางหรือเปล่า
จุดกลางของแสง
เขาเรียกว่าตัวกลางของแสงนั่นเอง
โอ้โห
โอ้
ครับ
เกือบถูกแล้ว
ย
เกือบถูกแล้วครับ
ว่า
ตัวกลางของแสงก็คือสิ่งที่เรานำมากั้นแสงนะครับ และทำ
แต่ทำให้เรามองเห็น
ทำให้เราทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น ที่เป็นอย่างนี้นะครับ ดรให้เด็กๆได้เรียนรู้อย่างตัวกลางของแสงครับ โดยที่ตัวกลางของแสงนะครับ สามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภทด้วยกันครับ ได้แก่ชนิดที่หนึ่งนะครับ นั่นคือตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งใสนะครับ ก็คือตัวกลางที่เรานำมากั้นทางเดินของแสง จะทำให้เราเห็นแสงสว่างชัดเจนเหมือนเดิมเลยครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนี่เลยครับ แผ่นพลาสติกใส เขาเรียกว่าตัวกลางโปร่งใสนั่นเองครับ และต่อมานะครับ นั่นก็คือ แบบที่สองครับ หรือประเภทที่สองได้แก่ตัวกลางโปร่งแสง อย่างตัวกลางโปร่งแสงนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับ เห็นแสงหรือว่าเห็นวัตถุที่ให้กำเนิดแสงเป็นแบบมัวมัวไม่ชัดเจนครับผม
น่าจะเป็นผ้านะคะ
ยังไม่ชัดเจนแต่เรามองเห็นอยู่
มองเห็นแต่ไม่ชัดเจนครับ
น่าจะเป็นผ้า
เป็นผ้า
ได้แก่อะไรบ้างครับ
เป็นผ้าค่ะ
ผ้าฮะ
แล้วก็เป็น
เป็นผ้าขาวบางใช่ไหมครับ
กระดาษแก้วค่ะ
กระดาษแก้วนี่เห็นมัวมัวไหมครับ หรือเห็นชัดเลย
อ๋อเห็นเห็น
ชัดค่ะ
เห็นชัดแต่ว่ามันเป็นสีเหลือง
แต่ว่ามันแค่เป็นสีอื่นค่ะ
เห็นชัดแต่เป็นสีอื่นใช่ไหมครับถ้าเห็นชัดแต่เป็นสีอื่นอย่างนี้
ใช่ฮะ
เด็กๆคิดว่ามันเป็นตัวกลางโปร่งแสงหรือว่าโปร่งใสครับ
น่าจะโปร่งใส
โปร่งใส
เอ๊ะ เป็นตัว
โปร่งแสงครับโปร่งแสงเพราะว่ามันเป็นสีเหลือง
น่าจะโปร่งแสงค่ะ
โปร่งแสงหรือโปร่งใส
โปร่งแสงครับ
โปร่งแสงนะครับ ตัวกลางโปร่งแสงก็คือตัวกลางที่เรามองเห็นแสงหรือว่าภาพที่ไม่ชัดเจนมัวๆแต่ถ้าตัวกลางโปร่งใสเนี่ย
ได้ชัด
น่าจะโปร่งใสแล้ว
จะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยครับ
เรามองเห็น แต่ว่าคนละสี ในความจริง
อืม และเรามองเห็นชัดเจนไหมครับ
เห็นชัดเจน
ชัดเจนค่ะ
ถ้าเรามองเห็นชัดเจนก็แปลว่าเป็นตัวกลาง
โปร่งใสค่ะ
ของ
โปร่งใสหรือโปร่งแสง
โปร่งใสค่ะ
โปร่งแสง
โปร่งแสงหรือโปร่งใส
โปร่งใส
โปร่งใส
ตัวกลางโปร่งใสนั่นเองครับ
โปร่งใสเพราะเรา
และประเภทที่สามประเภทสุดท้ายนะครับได้แก่ตัวกลางที่เรียกว่าตัวกลางทึบแสงครับ
คือมองไม่เห็น ตัวการทึบแสงคือมองไม่เห็น
นั่นก็คือตัวกลางที่เรานำมากั้นทางเดินของแสง หรือว่าแหล่งกำเนิดแสงทำให้เรามองไม่เห็นอะไรเลย ได้แก่อะไรครับ
น่าจะเป็นกระดาษ
กระดาษ
กระดาษกับอะไรอีกครับ
แผ่นไม้
แผ่นไม้ค่ะ
อืม กระดาษกับแผ่นไม้ พอเรานำมากั้นทางเดินของแสงเรามองเห็นไหมครับ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าตัวกลางอะไรครับ
จ้ะ ตัว
ตัวกลางทึบแสง
อ่า ถูกต้องครับ ไหนใครจะสรุปให้ดรฟังสิครับว่าตัวกลางที่ดรได้สอนไปเนี่ย มันแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างครับ
สามประเภทค่ะมีตัวกลางโปร่งใส
สามประเภท
ตัวกลางโปร่งแสง แล้วก็ตัวกลาง
ทึบแสง
ทึบแสง
อืม ถูกต้องครับ
เรามาทบทวนความเข้าใจผลที่ได้จากการทดลองกันอีกครั้งนะคะ เราสามารถแบ่งตัวกลางของแสงออกเป็นสามชนิดค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ตัวกลางโปร่งใส คือตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านไปได้ดี เนื่องจากตัวกลางชนิดนี้มีความโปร่งใส แสงจึงส่องผ่านวัตถุชนิดนี้ได้ สอง ตัวกลางโปร่งแสง คือตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านไปได้บ้าง เมื่อนำตัวกลางชนิดนี้มากั้นแสงจะสามารถมองเห็นแสงผ่านได้บางส่วน สาม ตัวกลางทึบแสง คือตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงผ่านเลย ตัวกลางชนิดนี้ถ้านำไปขวางทางเดินของแสงจะทำให้เกิดเงา
เอาละครับเด็กๆ เราทำการทดลองเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ย
สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยครับ
แล้วอยากทดลองอีกไหมครับ
ยาก
อยากอะ
อยากทดลอง อืม ต้องอันนี้เลย เด็กๆ รู้จักการเล่นเงาไหมครับ
รู้จักค่ะรู้จักค่ะ
จะกับบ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 บ
ไอการเล่นเงาเนี่ย เด็กๆคิดว่ามันคืออะไรล่ะครับ
มันคือต้องมีไฟสว่างๆมาส่องตรงนี้แล้วเวลาเราทำมันก็จะเป็นรูปสัตว์อะค่ะพอดูอีกที
เป็นเงา
อืม
นึง
มันไปส่องตรงนี้คือตรงไหนอะครับหมายถึง
ตรงนี้ค่ะให้ให้ฉายไฟมาแบบแรงๆอะค่ะแล้วพอทำแล้วมันก็จะเป็นเงาดำๆ
ตรงกำแพงก็ได้
อืม
เหมือนสัตว์อะ
หมายถึงว่าฉากหรือว่าผนังนั่นเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
การเล่นเงานะครับก็คือการที่เรานะครับทำมือเป็นรูปสัตว์ต่างๆ หรือว่าทำมือเป็นรูปสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนเนาะ
ต้นไม้
ทำเป็นสัตว์อะไรได้บ้างล่ะครับ
ทำได้เป็นนกค่ะ
มีเป็นนกแล้วมีอะไรครับ
นกต้นไม้
งูค่ะ
มีต้นไม้ มีงู
ง
มีเป็ด
ู
มีสุนัข
มี เป็ด
มีหลายอย่างเลย
นี่นั่นจระเข้ไม่ใช่เหรอ
อ่ามีจระเข้ด้วย
นี่
หลายอย่างเลยใช่ไหมครับผมที่เราสามารถทำมือเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเป็นสัตว์ต่างๆได้
แมว
แล้วทำมือเพื่อไปกั้นกั้นอะไรครับถึงทำให้เกิดเงาอ่ะ
กั้นแสง
กันแสง
อืมถูกต้องครับกั้นทางเดินของแสงนะครับผมแล้วจะเกิดเงามืดๆนะครับตกกระทบไปที่ฉากหรือว่าผนังนั่นเองโอ้โหพูดขนาดนี้แล้วมีใครสนใจอยากเล่นเงาไหมล่ะครับ
หนูอยากค่ะหนูอยาก
อยากครับอยาก
ถ้าอยากแล้วไปเล่นเงากันดีกว่านะครับ
หนูอยากหนูอยาก ค่ะ
ไป
หนังตะลุงหรือศิลปะการแสดงประจำท้องถิ่นอย่างหนึ่งของภาคใต้ เป็นการเล่าเรื่องราวที่ผูกร้อยเป็นนิยายดำเนินเรื่องด้วยบทร้อยกรองที่ขับร้องเป็นสำเนียงท้องถิ่น หรือที่เรียกกันว่าการว่าบท มีบทสนทนาแทรกเป็นระยะ และใช้การแสดงเงาบนจอผ้าเป็นสิ่งดึงดูดสายตาของผู้ชม ซึ่งการว่าบทการสนทนาและการแสดงเงานี้นายหนังตะลุงเป็นคนแสดงเองทั้งหมดค่ะ ส่วนหนังใหญ่คือมโหรสพที่แพร่หลายของคนไทยอีกอย่างหนึ่ง ตัวหนังจะใช้แผ่นหนังวัวฉลุเป็นรูปตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ สถานที่เล่นจะปลูกโรงผ้าใช้ผ้าขาวคาดเป็นจอ ส่วนด้านหลังจอจะจุดใต้และก่อไฟไว้ เพื่อให้แสงทำให้เกิดเงาตัวหนัง ซึ่งมีลวดลายวิจิตรมาติดอยู่ที่จอผ้าขาว และการเชิดนั้น คนเชิดก็ต้องเต้นไปตามจังหวะดนตรีและบทพากย์บทเจรจาด้วย ซึ่งการแสดงที่สวยงามของไทยทั้งสองประเภทนี้ ก็ได้นำความรู้ในเรื่องของเงามาประยุกต์ใช้ กลายเป็นการแสดงที่สร้างความบันเทิงให้ผู้ชมนั่นเองค่ะ
เป็นไงครับเด็กๆหลังจากที่เราเล่นเงากันเรียบร้อยแล้วสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะ
มันก็ทำให้เรานะครับได้เรียนรู้ว่าบริเวณมืดๆนะครับหลังจากวัตถุนะครับที่เราเนี่ยนำวัตถุไปกั้นทางเดินของแสงแล้วมันเกิดบริเวณมืดๆไปตกกระทบที่ฉากนะครับหรือว่าผนังเราเรียกว่าอะไรครับเมื่อกี้ที่เราทำท่านกอืมถูกต้องมันเรียกว่าเงานะครับ
เงาค่ะ
เพราะฉะนั้นดรสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับว่าบริเวณมืดๆหลังวัตถุเมื่อมีวัตถุไปกั้นทางเดินของแสงนะครับมันก็จะไปตกกระทบที่ฉากหรือว่าผนังเราเรียกบริเวณมืดๆดำๆนั้นว่า
เงาค่ะ
เงา ซึ่งเงานะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันครับนั่นก็คือเงามืดเงามืดนะครับก็เป็นบริเวณที่มีวัตถุไปกั้นทางเดินของแสงไว้ได้หมด แล้วไม่มีแสงหลุดลอดไปกระทบที่ฉาก เราก็จะเห็นเป็นเงามืดๆและประเภทที่สองนะครับนั่นคือเงามัวครับก็เป็นบริเวณที่มีวัตถุนะครับไปกั้นทางเดินของแสงแต่กั้นได้ไม่หมดครับผมทำให้มีแสงนะครับหลุดลอดไปตกกระทบที่ฉากจะเรียกว่าเงาอะไรครับรู้ไหมครับ
มัวค่ะ เงามัว
ถูกต้องครับจะเรียกว่าเงามัว
บริเวณมืดๆหลังวัตถุที่เกิดจากการที่มีวัตถุอื่นมาขวางทางเดินของแสง เราเรียกว่าเงา และเงาที่เกิดขึ้นนี้ก็สามารถแบ่งได้เป็นสองชนิด อย่างแรกเรียกว่าเงามืด คือบริเวณที่วัตถุสามารถกั้นแสงไว้ได้หมด ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลย แต่ถ้าบริเวณที่วัตถุกั้นแสงไว้มีแสงตกบนฉากก็จะทำให้เกิดเงาที่มืดไม่สนิทหรือที่เราเรียกกันว่าเงามัวนั่นเอง ดังนั้นการเกิดเงาก็จะเกิดขึ้นเมื่อมีวัตถุมากั้นทางเดินของแสงก็จะทำให้เกิดเงาที่มีรูปร่างตามวัตถุที่นำมากั้นขึ้นบนฉากซึ่งแสงที่เกิดขึ้นนั้นก็อาจมีทั้งเงามืดและเงามัวนั่นเองค่ะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเงาว่ามีสองประเภทได้แก่
มืดกับเงามัวค่ะ
แล้วอะไรที่เราเอามากั้นแล้วมองเห็นแสงมองมัวมัวมองไม่เห็นเลยอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัว
ตัวกลางของแสง
อ่าถูกต้องครับเรียกว่าตัวกลางของแสง
วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแสงไปเยอะเลยนะคะมาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันไปดีกว่าจากการทดลองมองเห็นเทียนไขจากกระดาษเจาะรูทำให้เรารู้ว่าแสงเดินทางเป็นเส้นตรงและแสงยังเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางค่ะ แหล่งกำเนิดแสงแบ่งเป็นสองประเภทคือแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติเช่นพระอาทิตย์หิ่งห้อย สอง แหล่งกำเนิดแสงที่ถูกสร้างขึ้นหรือแสงประดิษฐ์เช่นไฟฉายเทียนไข ตัวกลางของแสงแบ่งได้เป็นสามประเภทค่ะคือ หนึ่ง ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสงและตัวกลางทึบแสงค่ะ เงาคือบริเวณที่มืดๆหลังวัตถุที่เกิดจากการที่มีวัตถุอื่นๆมาขวางทางเดินของแสงแบ่งได้เป็นสองชนิดค่ะคือเงามืดและเงามัว